สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ จะมีโอกาสคู่กันอีกไหม เมื่อไหร่จะมีละครอีก คู่จิ้นสุดฮ็อตช่อง 3 หลายปีแล้วที่ไม่มีผลงานร่วมกัน ประกบคู่กันครั้งแรก ตั้งแต่สาวมิวนิษฐา เริ่มเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮ็อตอย่างโป๊ปธนวรรธน์โดยละครเรื่องแรกที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน นั่นก็คือละครฟอร์มยักษ์แห่งปีของช่อง 3 อย่างสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายประวรรุตเมื่อปีพศ 2556 นั่นเองครับ หลังจากนั้นทั้งคู่เป็นขวัญใจของแฟนคลับหลายคน และขึ้นเป็นคู่จิ้น อันดับต้นๆของช่อง 3 เลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นทำให้ทั้งสองคนมีละครที่เล่นด้วยกันมาอย่างต่อเนื่อง จนถึงปีพศ 2560 กับละครเรื่อง รักออกฤทธิ์และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทั้งคู่ยังไม่มีผลงานร่วมกันอีกเลย ซึ่งแฟนคลับก็ต่างลุ้น เพราะตอนนี้สาวมิวเองก็ต้องดูแลลูกสาว อย่างน้องมาลินนั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ